ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ 139 อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
ความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพวกเจ้าจะโต้แย้งกับพวกเราในเรื่องของอัลลอฮ์กระนั้นหรือทั้งๆที่พระองค์คือองค์อภิบาลของเราและคือองค์อภิบาลของพวกท่านและบรรดาการงานของพวกเราก็เป็นของเราและการงานของพวกท่านก็เป็นของพวกท่านและพวกเรานั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์คำอธิบายของอายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ได้ใช้ให้ท่านนบีกล่าวแก่บรรดายะฮูดและนาซอรอว่าพวกท่านจะโต้แย้งกับเราในเรื่องของอัลลอฮ์กระนั้นหรือโดยที่พวกท่านอ้างว่าศาสนาของพวกท่านนั้นถูกต้องและอยู่บนทางนำและคัมภีร์ของพวกท่านนั้นดีกว่าคัมภีร์ของเราทั้งๆที่เราต่างเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นองค์อภิบาลของพวกเรา ขณะที่พวกเรานั้นบริสุทธิ์ใจต่อการจงรักภักดีและการสักการะต่อพระองค์ในขณะที่พวกท่านยังสักการะเจเวตและยังเคยกราบไหว้ลูกวัวดูอายะที่ 51 ดังนั้นการกระทำของพวกท่านก็คือผลงานที่พวกท่านต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองส่วนพวกเราก็คือการงานของเราที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวโดยไม่มีภาคีใดๆกับพระองค์